네가 뭔데? Hey boy, I'm in a big trouble. Pretty bad situation, huh? 네가 뭔데? My heart going wrong way. I know, but I can't stop. Get your money! 네가 뭔데? 내 맘을 흔들어 now. 네가 뭔데? 내 맘을
Watch out now.
ครับเราก็เหล่า AF นะมาตะลุยเซ็นทรัลเวิลด์ครับมาเป็นงานเปิดช็อปของ
ครับ
Billabong
ว้าว
ที่นี่นั่นเองก็ วันนี้ บรรยากาศดูครึกครื้นแล้วครับ มีคนมาร่วมงานมากมายนะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยมีดีเจ เปิดเพลงก็บรรยากาศสนุกครึกครื้นมากเลย
ครับผม
ครับ
ถามผลงานหน่อยตอนนี้แต่ละคนมีผลงานอะไรบ้าง
ผลงานอะไรบ้าง
กิดก่อนเลยคนที่โตก่อนเลย
เริ่ม ถ้างั้นถ้าพอถามถึงเรื่องผลงานก็ต้อง มากันความจริงมี3คนครับแต่วันนี้อีกคนนึงติดเรียนมาไม่ทันก็จะเป็นเพลงใหม่ของพวกเราวันดรีโซนะครับก็จะมีกฤษมีแต๊บแล้วก็ความจริงจะมีว่านอีกคนก็เพลงนี้ก็ได้เป็นเพลงประกอบละคร
ใช่ครับ
เรื่อง365 วันแห่งรักด้วยก็เพิ่งจบไปเองก็
365 วันแห่งรัก นะเพิ่งอวสานไปเมื่อวาน
กำลังอยู่ในช่วงการเริ่มโปรโมทครับ
ครับ
ก็อยากใช้ฝากผลงานฝากเพลงเผื่อลืมเพลงเพราะๆเพลงนี้ให้ฟังกันแล้วกันนะครับแล้วพิธีมีอะไรบ้าง
ใช่
อย่างพี่ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ Young Bachelor ครับวันก็ตอนนี้มีซีดีแล้วก็ DVD คอนเสิร์ตออกมาแล้ว ก็ฝากเพลงในอัลบั้มด้วยนะครับ พร้อมกับตอนนี้เอาทีกับเพื่อนๆ F6 ก็มีวงที่ชื่อว่าวงการบันเทิงครับผม เป็นวงผู้ชาย 4 คน F6 รวมตัวกันเล่นดนตรี ก็มีซิงเกิลออกมาแล้ว ซิงเกิลแรกชื่อว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจฮะยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับน้องนิวตี้บ้าง
ตอนนี้นะคะนิวก็ฝากผลงานไว้แล้วค่ะยังไม่มีผลงานใดค่ะ แต่ว่าฝากข่าวไว้แล้วกันค่ะ ถ้าเกิดมีข่าวอะไรนะคะก็ฝากติดตามชมข่าวของนิวด้วยนะคะ
ถ้าส่วนใหญ่ที่จะมีปกติ AF จะมีการรวมรุ่นเหมือนเป็นจัดเป็นคอนเสิร์ตนะครับซึ่งปีนี้จะพักไว้ก่อนแต่อยากให้ติดตามกันในช่วงปีหน้าเนี่ยเราก็มี plan ในเรื่องของคอนเสิร์ตหรือว่าเป็นกิจกรรมต่างๆของ AF นี่อีกมากมายเลยเหมือนกันก็อยากให้ติดตามกันครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีเป็นละครเวทีไหม
อ่า
มีแน่ๆ
ครับผม
จะเป็นแต่จะเป็นในรูปแบบไหนอยากให้ติดตามกันครับรับรองว่าสนุกแล้วก็ถูกใจทุกคนแน่นอน
แล้วก็ซิงเกิลใหม่ๆก็ยังปล่อยออกมาเรื่อยๆอย่างวันทูทีโซเดี๋ยวก็มีซิงเกิลใหม่ออกมาอีก
ครับผม
แล้วก็วงการบันเทิงครับรวมถึงน้องนิวตี้ด้วยก็ต้องมีแน่นอนยังไงคอยฟังเพลงจากพวกเรานะฮะครับผม
สำหรับ Billabong นะครับก็จริงๆก็อยู่กับเรามานานกีก็ใช้ของ Billabong มานานก็ มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่บอกว่า street เนาะเหมาะกับคนได้ทุกแม่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนั่นเองก็อยากจะให้
ใช่ ฮิปฮอป เย่
Billabong อยู่กับเรานะครับอยู่ที่นี่กับคนไทยนานๆแล้วกันนะครับขอให้ขายดีๆมีอะไรพูดไหม
ใช่ก็ ดีครับ <laughs> Billabong ก็เป็นแบรนด์ที่เราใช้กันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่กับเราก็ขอให้อยู่กับเราตลอดไปแล้วกันครับผม
ใช่ ครับผม
อย่างที่ปีใหม่นี้อาจจะต้องไปทำงานครับผม
ไปด้วยกันนี่แหละ
ไม่ได้ไปกับใครไปกับเนี่ยอะไรครับเป็นทูทิโซนนะฮะอาจจะไปทำงานที่ประเทศจีน
ครับ ครับ
ครับผม
มีก็แต่ถ้านอกเหนือจากการทำงานเราก็คงจะมีการสังสรรค์ตามภาษาไปถ้ามีเวลาว่าง
นิดๆหน่อยๆนิวตี้แหละครับ
<laughs> นั่นเองครับนิวตี้แผนปีใหม่
plan ไปต่างจังหวัดค่ะแต่ก็เที่ยวเมืองไทยแหละค่ะก็ไปไหนไม่ไกลค่ะก็อาจจะไปกาญจนบุรีหรือว่ายังมี plan อยู่ว่าเลือกอยู่ว่าจะไปไหนแต่ไปต่างจังหวัดเที่ยวเมืองไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อดีครับดีครับ
ครับผม
On that new age shit, so I'm like, damn, how can they hate this? But niggas still can't relate like two kids that ain't kin. But I
อยู่ด้วยกันเลยเนาะ
คะ
อยู่ด้วยกัน
วันนี้พี่มาทำอะไรคะ
วันนี้ผมชินนะคะวันนี้มาร่วมงานเปิดร้านที่ของ Billabong นั่นเองซึ่งในร้าน Billabong เนี่ยมี shop อื่นๆอีกด้วยอ๋อ
แล้วส่วนตัวพี่เคยใช้ของเขาไหม
ทำไมจะไม่เคยคือเคยไปอยู่อเมริกามาแล้วรู้ว่าของที่นี่ของแบบ Billabong เนี่ยดังมากแล้วคือแบบว่าวัยรุ่นที่อเมริกาเขาใช้กันเยอะมาก แล้วส่วนตัวเนี่ยคือชอบมากด้วยอ่ะเพราะว่ามันแบบสบายๆอ่ะ sportswear ครับใช้สบายใส่ง่ายโอ้โหมั่นใจครับว่า Billabong นี่ขายดีในเมืองไทยแน่นอนนะครับยังไงเดี๋ยวชินจะเป็นอีกหนึ่งลูกค้าคนสำคัญแล้วกันที่จะมาอุดหนุนบ่อยๆครับผมขอให้ Billabong ขายดีๆครับผม ก็ตอนนี้นะครับเป็นพิธีกรรายการ OIC ครับผมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง 10ทางช่อง 5ครับผมยังไงก็ฝากติดตามรายการ OIC ด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จินนี่กามิกาเซ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้วขวัญเผอิญโชคค่ะ
วันนี้มาร่วมงานเปิดค่ะของ Billabong
เปิดร้าน Billabong ค่ะใช่
เคยค่ะ ก็พวกแบบเป็น ชุดว่ายน้ำค่ะบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยค่ะใช้บ่อยค่ะ เพราะว่าไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ ก็ใช้ของพวก Billabong ของ surfing บ่อยใช่ค่ะไปทะเลบ่อย ชอบไปทะเลค่ะ
ค่ะก็สาขานี้นะคะ ขอให้มีคนมาใช้บริการเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะมาแวะเข้ามาบ่อยๆเลยค่ะ
ก็ขอให้มีคนซื้อเยอะๆอุดหนุนเยอะๆนะคะ ก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็น่าจะมีคนมาเยอะอยู่แล้ว ก็ขอให้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะจินนี่ก็ มีเพลงซิงเกิลใหม่ค่ะ เป็นเพลงชื่อว่าพลิกล็อกที่หัวใจค่ะ Unexpected ค่ะ ก็อยากให้ติดตามผลงานของ CBD ด้วยนะคะ
ก็มีถ่ายแบบแล้วก็มีโฆษณาค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เองตอนกลางวันก็เพิ่งถ่ายรายการ Bangkok Gossip ไปค่ะ ออกช่วงวันปีใหม่ค่ะ ก็มีถ่ายรายการเรื่อยๆค่ะ